มาชมไฮไลท์กันครับ คู่ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นครับนี่เป็นไฮไลท์ในเซตแรกนะครับ นี่ครับจังหวะบล็อกสวยเลยครับหัตถยาบำรุงสุขครับ เซตนี้นี่เป็นญี่ปุ่นนะครับที่เอาชนะไทยเราไป 25-18 ครับในเซตแรกขึ้นนำ1-0 เซต โคกะนะครับจังหวะทิปนี่มี speed นะครับบอล เซตที่2ครับก็ถือว่าสู้ได้ดีขึ้นครับทีมชาติไทย แต่ต้องยอมรับว่าฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเกม defense นี่สุดยอดเลยนะครับวันนี้
ค่ะ
โอ้โห คือตีลงยากมากครับวันนี้ นี่ครับจังหวะ ที่ได้สวนตีมาเซฟบล็อกได้จังหวะนี้ก็ยังเอากลับมาได้นะครับ เนี่ยครับแล้วก็ ปิดเซตได้ครับญี่ปุ่นเอาชนะไปครับ เซตที่2ครับ 25-22 ครับ พรพันธ์วันนี้ก็มีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับรวมถึงทัดดาวครับ
ค่ะ
เซตที่3ก็มีเปลี่ยนแปลงผู้เล่นนะครับ แล้วก็ เรียกว่าช่วงแรกๆนี่มีเบียดมาตลอดครับ นี่ครับมาเจอทิ้งห่างหน่อยก็ช่วงแต้มประมาณ20กว่าๆครับทีมชาติไทยลูกนี้เป็นโสรยาครับที่เล่นจังหวะ2ลงไปได้ ไล่มาเหลือคะแนนเดียว แต่สุดท้ายครับเป็น ญี่ปุ่นครับที่เอาชนะไปได้ครับในเซตที่3ครับ 25-20 ก็ชนะ ไทยเราไป 3-0 เซตครับ